ขั้นตอนนี้ก็คือก็ใส่ไปเรื่อยๆนะ กระบอกแต่ละกระบอกนี่มันก็โตไม่เท่ากันนะครับ กระบอกใหญ่สุดนี่นะ ก็ราคาเมื่อกี้บอกสูงสุดคือ 60 บาทเนาะ
ค่ะ
นี่คือไซส์ 60 บาทเนาะ นี่ไซส์นี้ก็ประมาณ โอ้โห ไอ้นี่ของเรา ถ้าเป็นในกระบอกข้างด้านในก็ประมาณ 4 เซนครึ่งนะ นี่มันก็ 6 เซน แล้วแต่ความโตเนาะ อันนั้นคือกระบอกที่ว่าเล็กสุดใช่ไหม ลุงกลม
ลุงกลม
พาชมไผ่
พาชมไผ่
คิดถึงไผ่
คิดถึงไผ่
คิดถึงเรา
คิดถึงเรา
เอาใหม่ ถ้าพูดได้ เดี๋ยวมีรางวัล เอาใหม่นะ ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา อ้าว ท่องดิ ถ้าท่องได้นะ ตาให้เลย 50 บาท ค่าจ้างท่อง อ้าว ว่าไป แล้วอีกทีหนึ่ง ครั้งที่ 4 แล้ว
ลุงกลม ลุงกลม
ช่วย พี่ช่วยด้วยก็ได้
ลุงกลม ลุงกลม
พาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงคน
ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงใจ คิดถึงเรา
ไม่ใช่
กลม ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงใจ คิดถึง ลุงกลมพาไปเที่ยวไป
ไปยันไหนแล้ว ไปไหนอีกแล้ว กลับมาใหม่ กลับมาใหม่ เร็วๆ แล้วเดี๋ยวแม่จะต้องทำงานแล้ว สัมภาษณ์แม่แล้วนะ อันนี้รายการเขาเรียกว่าเบรก พักเบรก พักสมองนะครับ อันนี้เป็นรายการคั่นรายการวันนี้นะครับ เรามีตลกมาให้ชมด้วยนะครับ เอ้า ว่ากันไป เอาเร็วสิ นี่จะได้รางวัลอยู่แล้ว ยังรออยู่เนี่ย
พาไป
ไม่ใช่
พาอะไร
คนนี้ได้แล้ว ถึงทางคนนี้จะได้ 10 ขวบ อ่ะ
ลุงกลมคิดถึงไผ่
คิดถึงเรา
เออ ใกล้ๆ แล้ว
คิดถึงใจ คิดถึงเยอะ
ไม่ใช่แล้ว
จำไม่ได้
ไม่ได้อีก อย่ายอมแพ้นะหนู อย่ายอมแพ้ ภาษาฝรั่งเขาเรียก never give up Never give up แปลว่าอย่ายอมแพ้ เราจะต้องสู้ต่อไป
ครับ
เย้
โอเค
อ้าว เอาใหม่อีกทีนึง
ลุงกลมพาเที่ยวไป
พาเที่ยวได้ไงล่ะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวลุงกลมฟังอีกทีหนึ่งนะ วันนี้เหนื่อยแน่ ลุงเนี่ยเหนื่อยแน่ ลุงกลมพาชมไผ่
ลุงกลมพาชมไผ่
หนึ่งท่อนแล้วนะ คิดถึงไผ่
คิดถึงไผ่
คิดถึงเรา
คิดถึงเรา
ท่องตาม ว่ามาเลย เดี๋ยวจะจ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ลุงกลมพาเที่ยว
พาเที่ยวอีกแล้ว
พา
ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา
เย้
ถ้าใส่เยอะมันจะดันจากข้างล่างมาข้างบน มันจะไม่สุก ข้างล่างจะไม่สุก ใช่ แม่ก็อยู่อีกหลังหนึ่งกับน้องชาย วันธรรมดาก็จะหาของวัสดุ
เตรียมไว้ก่อน แต่ว่า
ว่างแค่ 2 วัน จันทร์กับอังคาร
อ๋อ เตรียมวัสดุ เตรียมของ
เตรียมของ
จำได้แล้วใช่ไหม
วันพุธก็หากระบอกแล้ว วันพฤหัสก็ตัดมะพร้าวอ่อน แล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็มาเตรียมหลาม
มาเตรียมงาน อันนี้นะ อันนี้เราแถบๆ นี้ไหม
ก็แถวๆ บ้านเขาที่ปลูก ไปขอซื้อ ที่ว่าเขาปลูกเป็นไร่ๆ เยอะๆ อะค่ะ
แถวนี้เมื่อกี้เราซื้อเยอะๆ อย่างนี้น่าจะ 10 บาทมั้ง เราไปตัดเองเนี่ย
ใช่ ก็น้อยกว่า
8 บาท
8 บาท 7 บาท
แต่มันอยู่ที่ความลูก
6 บาท แล้วแต่ว่าลูกใหญ่ลูกเล็ก
เราสอยเอง
ใช่
เราสอยเอง เท่ากับแม่ค้าเมื่อกี้มาทิ้งเป็นรถ 10 ล้อเลย จำได้แล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือก็ใส่ไปเรื่อยๆ นะ กระบอกแต่ละกระบอกนี่มันก็โตไม่เท่ากันนะครับ กระบอกใหญ่สุดนี่นะ ก็ราคาเมื่อกี้บอกสูงสุดคือ 60 บาทเนาะ
ค่ะ
นี่คือไซส์ 60 บาทเนาะ นี่ไซส์นี้ก็ประมาณ โอ้โห ไอ้นี่ของเรา ถ้าเป็นในกระบอกข้างด้านในก็ประมาณ 4 เซนครึ่งนะ นี่มันก็ 6 เซน แล้วแต่ความโตเนาะ อันนั้นคือกระบอกที่ว่าเล็กสุดใช่ไหม หรือยังมีเล็กกว่านั้นอีก
เล็กสุดแหละ
เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ เล็กกว่าเหรียญบาทอีกนั่นน่ะ
เหรียญ ก็ว่ากันไป
ไซส์เด็กๆ
นั่นแหละ
เด็กๆ ชอบ
นั่นแหละไซส์เด็กๆ นะ นี่
บางคนก็จะไม่เอาเลย
เนี่ย มันเล็กไป
ไซส์เล็กๆ นี่
แต่เด็กๆ อะชอบ เพราะว่าเด็กกินไม่เยอะ
มันใส่ยาก
ใส่ยากนะ ใบตองกับไอ้นี่เหรอ ตัวนี้ ใช่ เราเรียกว่าก้านสาคู
ก้านสาคู
อ้าว เหมือนกับที่นู่นเลย ใช้ก้านสาคู แต่นู่นเขามีใบกระพ้อเนาะ เป็นตัวจุก อันนี้ใช้ใบตองง่ายกว่า แล้วแต่สไตล์ เขาเรียกแล้วแต่สไตล์ ที่ไหนหาง่าย เราก็ทำนะ นี่
เมื่อก่อนเคยใช้หวีมะพร้าว
เหรอ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเร็วกว่า
เร็วกว่านะ อ๋อ นี่เขาจะมี นี่มีความรู้หน่อยว่าเวลาใส่ข้าวเหนียวลงไปนี่เขาจะต้องเว้นไว้ประมาณเท่าไหร่นี่ ประมาณสัก โอ้โห ข้อนิ้วเลยเนี่ย เอานิ้วลงไปใส่ได้เลย ข้อนิ้วเลย เพราะว่ามันจะอืดขึ้นมา อ๋อ ใส่จุกด้วยใช่ไหม อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ฮะ ที่อุดด้วยใช่ไหม เข้าใจแล้ว อ่ะ ลองทำให้ดูหน่อย
อันนี้คือใส่ข้าวหลามหมด ข้าวเหนียวหมดนี่คือเฉพาะขายพรุ่งนี้
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะ ตักเป็นช็อตๆ ตักเป็นช็อตๆ ไป
ใช้เวลา
บอกเสร็จ จะทำอะไรต่อจ๊ะ
ขูดมะพร้าว คั้นมะพร้าว
ขูดแล้วยัง
ยังไม่ได้ขูดเลย
อ้าว เราไปขอดูหน่อย
กำลังจะขูด
เราขอดูหน่อยว่าเขาขูดยังไง มา ขอดูหน่อย ถ่ายเลย นี่ ลูกว่าลูกน้อยลูกใหญ่ได้หมดเลย นี่คือการขูดมะพร้าว งวดนี้ใช้โดยประมาณ เมื่อกี้บอกกี่ ลืมไปแล้ว ลุงกลมบอกลืมไปแล้ว เพราะมันเล็กไง
60 กว่า
60 กว่าลูก ให้เป็นเนื้อเท่าไหร่นะ หรือไม่ได้นับอะ
ประมาณ 10 กว่ากิโลได้
10 กว่ากิโล โอเค กำลังขูดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ